สวัสดีครับ กับผมเด็กชายวรภพทองสม
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงวรณิชาทองสม
พวกเราเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยของกรมทหารปืนใหญ่ที่สาม วันนี้พวกเราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของวันทหารผ่านศึกครับ
วันทหารผ่านศึกคือวันอะไรหรอ
หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง หรือหลังสงคราม มหาเอเชียบูรพา สิ้นสุดลง มีคุณปู่คุณลุงทหารไทยจำนวนมาก ที่ถูกปลดประจำการกะทันหัน ส่งผลให้ทหารและครอบครัว ได้รับความเดือดร้อน ในการครองชีพเป็นอย่างยิ่ง จึงได้มีเสียงเรียกร้อง ขอให้ทางการพิจารณาความช่วยเหลือ แก่ครอบครัวทหารเหล่านั้น กระทรวงกลาโหม เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแล จึงพิจารณาดำเนินการช่วยเหลือ เสนอพระราชบัญญัติ จัดตั้งองค์การสงเคราะห์ ทหารผ่านศึก หรือเรียกโดยย่อว่า อผส. จุด เพื่อทำหน้าที่ให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และครอบครัว พระราชบัญญัติฉบับนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จึงได้ยึดถือ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันทหารผ่านศึก ซึ่งผู้คนมักจะเรียก วันที่มีการรำลึกถึงทหารผ่านศึกว่า วันป๊อปปี้หรือป๊อปปี้เดย์ ซึ่งมีการนำดอกป๊อปปี้มาเป็นสัญลักษณ์แทนทหารผ่านศึก ดอกป๊อปปี้ในทางสากลแล้ว ถือว่าเป็นดอกไม้ที่สื่อความหมายถึงทหารผ่านศึก ผู้พลีเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องมาตุภูมิ อันเป็นที่รัก ส่วนสีแดงนั้นสื่อความหมายถึง สีของเลือดทหารหาญที่ได้หลั่งชโลมแผ่นดินด้วยความกล้าหาญและเสียสละอันมีเกียรติสูงสุด สำหรับประเทศไทย องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ให้มีฐานะเป็นองค์การของรัฐเพื่อการกุศล และเป็นนิติบุคคล ทำหน้าที่ดูแล และให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึกนอกประจำการ และผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศ รวมทั้งการเชิดชูเกียรติ แก่ทหารผ่านศึกในวันทหารผ่านศึกของทุกปี การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์มีการจัดพิธีและกิจกรรมที่สำคัญ ได้แก่พิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และพิธีวางพวงมาลา ของบุคคลสำคัญของประเทศ ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อันเป็นอนุสรณ์สถาน ที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อระลึกถึงรายนามของทหารและวีรชน เสียชีวิตในสงคราม ข้อพิพาทระหว่างไทยและฝรั่งเศส สงครามมหาเอเชียบูรพา และสงครามเกาหลี สำหรับในจังหวัดนครราชสีมา คุณลุง คุณพ่อ คุณอา ได้กระทำพิธีวางพวงมาลา อนุสาวรีย์วีรไทย ที่ค่ายสุรนารีกองทัพภาคที่สอง โดยในพิธีดังกล่าว บุคคลสำคัญ ทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึก ที่ยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนผู้แทนส่วนราชการ หน่วยงานได้ร่วมกันคารวะดวงวิญญาณ ทหารกล้า และรำลึกถึงวีรกรรมของความเสียสละ ของเหล่าทหารผ่านศึก ผู้พลีเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องมาตุภูมิอันเป็นที่รัก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ